สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับวันนี้ครูป๊อปจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำมูลพยางค์เดียวกันไปแล้ว สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำมูลหลายพยางค์ คำมูลหลายพยางค์คือคำที่ออกเสียงตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป มีความหมายชัดเจนในตัว มีทั้งคำไทยแท้ และคำที่มาจากภาษาอื่น ต่อมานะคะ เรามาดูข้อสังเกตของคำมูลหลายพยางค์กันเลยค่ะ คำมูลหลายพยางค์ ถ้าแยกพยางค์ออกจากกัน แต่ละพยางค์จะไม่มีความหมายใช้ในภาษา ถ้าบางพยางค์มีความหมาย ความหมายจะไม่ใกล้เคียงกับคำที่รวมพยางค์อยู่ด้วยกัน ตัวอย่างเช่น คำว่ามะละกอ ก็คือหนึ่งคำ แต่มีสามพยางค์ หมายถึงชื่อพันไม้ชนิดหนึ่ง ใช้เป็นอาหารได้ เมื่อมาแยกกันแล้ว คำว่ามะ จะมีความหมายก็คือนาย คำว่าละ จะมีความหมายก็คือ อาการแยกตัวให้พ้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และคำว่ากอ จะมีความหมายก็คือ กลุ่มแห่งต้นไม้ที่เกิดจากเหง้าเดียวกันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มีในภาษาไทยกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง คำว่ากระโดด ตัวอย่างที่สอง คำว่ามะละกอ ตัวอย่างที่สาม คำว่ากางเกง ตัวอย่างที่สี่ คำว่าตะไคร้ และตัวอย่างที่ห้า คำว่าสิงโต ต่อมา เรามาดูตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาจีนกันเลยค่ะ หนึ่ง ก๋วยจั๊บ สอง เฉาก๊วย สาม ซินแส สี่ เก้าอี้ ห้า บะหมี่ ต่อมาเรามาดูคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาเขมรกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง คำว่าตำรวจ ตัวอย่างที่สอง คำว่าผกา หมายถึงดอกไม้ ตัวอย่างที่สาม คำว่าถะไหง หมายถึงตะวัน ตัวอย่างที่สี่ คำว่ากระทรวง และตัวอย่างที่ห้า คำว่ากำเนิด คำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาอังกฤษ ตัวอย่างเช่นคำว่า การ์ตูน คอมพิวเตอร์ สติกเกอร์ เทนนิส และออฟฟิศนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย คือคำมูลหลายพยางค์ที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ตัวอย่างที่หนึ่ง มัจฉา ซึ่งหมายถึงปลา ตัวอย่างที่สอง สุริยา หมายถึงพระอาทิตย์ ตัวอย่างที่สาม เทวดา ตัวอย่างที่สี่ อักษร และตัวอย่างที่ห้า อัคนี หมายถึงไฟนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำมูลหลายพยางค์กันไปแล้ว วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ โดยให้นักเรียนเขียนจำนวนพยางค์ของคำมูลต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทย ด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เขียนจำนวนของพยางค์ด้วยเลขไทยให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ